รอให้เสียงมันออกมา กี่บาท นี่เล่นเกมแบบแบบนี้ แบบนี้ยากุซ่ามาต่อสู้ อ่า แมคโครแมคโคร ไอ้แมค แมคโคร เฮ้ยนี่แมคโครฉันนะ มาต่อสู้กับกูดิ โอ้ยแมคโคร มันเป็นแมคโคร โอ้โหกระทืบแม่งเลย แม่อีมาฟิน อย่าไปยุ่งกับซีเฮีย ไอ้เหี้ย มันเป็นเหี้ย
สิบบาทนี่
ดีไหมพอดีไหม พอดี ไอ้เหี้ยแม่ง แม่ยากุซ่าไม่มาหากูมันจะไม่ต่อยมึง เองกระทืบแม่งอยากมาช้าดีนัก แม่งอยากมาช้าว่ะ แม่งอยากมาช้าแม่งชอบมาช้า เออแม่งอะชอบมาช้าโอ้ยจะมาช้าเพื่ออะไรวะสารแหน่ แม่งอย่ามาช้าดิ เออห่วย โอ้ยแม่ง เกินไปมึงมาช้า มึงมาช้า แล้วก็เจอตัวเดียว เป็นคนนั้นไม่คุย เดินเช้าไปเลยมันอุ่นฉันไม่อยากไปไหนให้มาแล้ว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  มาเร็วๆกิ้วกิ้วกิ้วมาเร็วๆ ไอ้นกนี่มันเป็นนกมันคือนก มันไม่มาเลยนะกิ้วกิ้วกิ้วมาเร็วๆกิ้ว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  กุ๊ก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 มาเร็วๆมาเร็วๆฉันจะคุมข้าวให้มันกิน คนเป็นคนลืมหมาคือคน คนลืมหมา คนลืมหมากันแน่เนี่ย จะไปเรียกกุ๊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 กคุณแม่ อ๋อ แล้วฉันก็แล้วมันอุ่นฉัน โกโกมาโกชิเฮียซึมิกา กุ๊ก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 นกมาแล้วนกมา นกมาแล้วนกมา นกมานกมา นกมานกมาเร็ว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  กุ๊กกุ๊ก มันคือกุ๊ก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  เอายากุซ่าสีดำ เธอฉันกันแล้วมันอุ่นนะเธอไม่อยากไปไหน กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นกมันมาแล้วนกมานกมา นกมาทุกวันเลยนะ ต่อสู้กับยากุซ่า เดี๋ยว ต่อสู้กับนายก
สองบาทท่านปีนี่มันสิบสองน่ะมันสิบ
แล้วมันอุ่นนะเธอไม่อยากไปไหน คนหรือแมว
อ่ะ
ยืมมากัน นี่นี่สิบสอง
นี่ เดี๋ยวหัวสิบหามาขาย สิบสองมาขาย ยังไม่ได้ฮักเอาเลยเด้อก็ตรงตามแตกเฉยๆน่ะ จ้าไปไหนกัน
มันใกล้เธอแล้วมันอุ่นนะเธอ
แข่งกัน ตามส่งกันนะ โอ้ยอะไรตอนนี้ พอมันก็ไปนอนใส่เย็บเลยเนี่ย
คิดแม่งมาเลย
ยายหลวงปวดเลย
อยากคิดใช่ไหมล่ะอีเหี้ยม
มันก็เบาหวานเนี่ยมันก็เป็นที่เหลือ สารพัดเนาะโรคปอดมันร้ายโรคปอด หลายโรคก็ คนเจ็บขาอยู่เดี๋ยวได้ ตัวไปก็โรคไตเลยตัว
คืนมาเดียว
ไตเดี๋ยวมันติดเดียวนั่นเนี่ย
ยาละ อันนี้แบบ
มึงไปไทยนางมึง
พูดแบบโดนลง
ว่าที่เขาเราน่ะเนี่ย
ที่หาบ้านเลย
ฉีดยานะให้กินยา
ยา
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นนะเธอไม่อยากไปไหน
อะไรเจ็บคุณ
เก็บได้สองพันบาทนะ อยากไปสร้างต่อ
เจ็บคุณมีหรอก ก็มีแต่สี
มันอยากตายเลยเนาะ
นั่นแหละประมาณนั่นแหละ
รอคนมา รอคนร้ายมาเกิด รอไม่มาได้อะ
เรา
โคตร ตอนแหลว่ามาช้าเนาะ โคตรมาช้า เกิดเหตุร้ายการที่สุดสนุกนะ มายัง
มามันอยู่นี่
อาจจะยังไม่มาใกล้ยังใกล้ยัง เร็วเร็ว รอเขามารอมารอมา รอมันมา มาแล้ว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 ฮ่าฮ่าฮ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โหสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย